ฮัลโหล
กราบนมัสการปู่
กราบนมัสการค่ะ
อ่า อ่าเจริญพร
ครับ
เมื่อกี้นี่มีพระอาคันตุกะมาก็เลยรับสายทันทีบ่ได้
ครับผมบ่เป็นหยังปู่
เพิ่นก็มาเอาแนวทางล่ะ
เพิ่นเพิ่นมาเอาแนวทาง
เพิ่นมาเอาแนวทาง
เพิ่นมาเอาแนวทางมาติปู
แม่น แม่น
อุ้ยไปเอาฮอดวัดเลยตัวนี้
แม่นเพิ่นหลวงพ่อรูปนี้เราสู่บ่ถอยเราติด
โอ้
สถานการณ์อยู่ตลอด
ค่ะ
ก็พ่อได้ให้แนวทางเราไปเราก็ว่า เอาให้เอาให้จับให้มันมันเด้ออาจารย์ว่าท่าน
ครับ
สามสิบกว่ากิโลเด้รถแล่นมาหากัน
อุ้ยบ่ไกลดอกปู
โอ้ สามสิบกว่ากิโลก็สิบ่
โอ้สามสิบบ่
สามสิบเด้บ่มันสามกิโลเดิ
ข่อยว่าสามสี่กิโล
อืม อันเจ้าวันนี้เจ้าคิดว่า อายุแปดสิบเก้าปี
โอ้โหใจเป็นใจตัวสั่น
หน้า หน้าแดงตาใสปิ๊งเนี่ยแปดสิบเก้าปีปะโถย่างบินบาทไว้บ่ได้แหม
ปูเพิ่นแข็งแรงดีเนาะ
อืม ลูกเต้าหามเอาไว้หามบ่ได้ดอก ให้หน้าสาโทเพิ่นบ่ได้เดือดร้อนนำการอยู่กัน นี่ของลูกเต้าประสบผลสำเร็จเบิดแล้ว
ครับผม
อืมเราก็มีเงินเดือนเฉพาะเราก็เป็นข้าราชการเขา
ครับ
ความสุขของของ
เสียงเสียง เสียง เสียงไล่ผู้ใดดัง
เสียงไหว้ปูเหรอปู
แม่นบ่เอาขออนุญาตเด้อสันเด้อมันเขาเจ้าก็บ่รู้ว่าปู่เฮ็ดอีหยังอยู่ดี
ครับ
มีเสียงตัดเสียงได้จังใดหนอมันก็
อ๋อบ่เป็น
คันคันไล่เขามาเสียงปูสิคอยสิบ่ดังเด้ปู เสียงค่อย
อ่ากดแล้ว อืม กดแล้ว
ลาวเป็นบ่
ๆครับ
แม่นเอาลาวพัฒนา
ลาวลาวค่ะ
อ่างวดที่ผ่านมานั่นมันเลขติดหามันดัง
ครับ
อืมก็ยอมรับตามความเป็นจริงคือเก่าแล้วว่าจับคู่บ่เข้ามันหลุดแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่สังเกตเบิ่งแล้วเลขติดหางวดที่ผ่านมามันดังแฮงเขาก็เลยเตะออกติ
ครับ เป็นไปได้แล้วปูเป็นไปได้คือกัน
สี่หกหกสี่ เป็นไปแล้วไป AI ประมวลผลนี่เขาสู้กับ AI ได้ล่ะ
ครับผม
อ่า พวกเขาสิให้มันออกเขาก็ฮู้ก่อนที่ให้ให้มันออกได้ล่ะ
ครับผม
ประมวลผลยอดซื้อยอดขายตัวใดมันมาแรงเลขติดหยังมาแห้งแม่นบ่
ครับ
เออบัดนี้มื้อแลงกันมื้ออื่นนี่ วันวันจันทร์ที่สิฮอดมันสิเป็นจั่งใดนี่เป็นหยัง
ครับผม
ในขณะที่เราเราอัดคลิปอยู่นี่มันก็เป็นวันหยังกันนี่วัน
มื้อนี้วันวันวันอาทิตย์ปู
อาทิตย์นะวันอาทิตย์เนาะ
ปูบ่
ย่านย่านงานอังก็เลยมาเอาปูก่อน
ปูบ่กล้าหลุดต่อเนื่องดอกปู
ดีดี ว้ายก็ต้องตามกันเบิ่งแหล้ว ผู้ใดบ่ตามก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว
ค่ะ
แต่สิว่าคือเก่าตัว พอไม่ตามแล้วเข้า
ครับ
อ่าอ่ารูดเม็ดเดียวโอ้
วิ่ง
วิ่ง
แต่
รูด
ลูดเม็ดเดียว
ว่านานๆครั้ง แม่นนานๆโดนๆสิเฮ็ดได้เทื่อดอกสองตัวน่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
วิ่งรูด
เลขแปด
เลขแปดบ่ปู
แม่น
ครับ
มีล้านรูดล้าน มีแสนรูดแสน
อืม
ฟังเอา FC
วิ่งก็ได้
โอ้ขะน้อยใจขึ้นแล้วเด้อเด้อปูบาดนี่
อืม วิ่งแปดซื้อหยังติดแปดมักเลขแปดมักสายวิ่งสายรูดจัดเป็นรวด
ซื้ออิหยังก็ได้คอยติดแปดมันบ่ครับปู
ถูกต้องติดแปดก็ได้เงินรวด
โอ้เอาฟังเอา FC
อืม
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี่แปด
อา บัดนี้มันมีบัดนี้มี FC อยู่ในไลน์นี่โทรมาขอทำเว้ากันไปเว้ากันมาก็เลยมาเว้าเรื่องเรื่องเลขสี่ตัวผู้เคยเฮ็ดบ่ว่าซั่น
ครับ
ห่วยสามตัวมันก็ถูกยากแต่ว่าก็เคยแตกอยู่ในล่ะสามตัวลาวพัฒนาก็ได้ว่าซั่นดอก แต่ว่าสิเอาอยู่ที่ละเลขสี่ตัวมันถูกยากแต่ได้สี่ตัวเออกันสี่ตัววิ่งสิคือว่าซั่นดอกคันคันว่าซั่นก็เอาไปวิ่นลองเบิ่งกับที่ซื้อสี่ตัวก็ลองเบิ่งเด้อว่าซั่นดอก
ครับ
ค่ะ
มันมันก็เลยเป็นที่มาของงวดนี้เลขสี่ตัวหางหนึ่งสามตัวสองหางซะเดะ
ครับผม
ก็อย่าพากันเว้าว่า นับมือหลายขึ้นหลายขึ้นอย่าว่าซั่นเด้อ FC อืมมันก็หยังก็การลงทุนเนาะ
ครับ
กับเรื่องด้านด้านการเงินมันเป็นเรื่องสำคัญเดะกับอีกอย่างหนึ่งความน่าเชื่อถือของผู้ให้แนวทางมันก็สำคัญบ่
ครับ
พอๆกันเดะแม่นบ่
ครับ
ส่วนสี่ตัวนี่บ่ได้รับประกันว่าสิเข้าโตดเข้ามาครบบ่บ่ได้ว่าหรอกจัดมาให้เบิ่งซื่อๆอืมครับเก้าแปดหกหนึ่ง
เก้า แปด หก หนึ่งครับ
อ่า อ่าสี่ตัวหางเดียวบัดนี้สามตัวเด้อบัดนี้
ครับ สามตัวบาดนี้
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
แม่นงามบ่แม่นรันมานี่เลขตัวนี้
งามจ้า
อ่าหามันมาแปดสองแปดแปดแปดสองยังสินะ
ค่ะ สามประตู
สองแปดแปดนี่อ่าสามตัว
สามประตูหนึ่งปู
อ่าบัดนี้ อีกตัวหนึ่งเจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปดครับ
อืมเจ็ดหกแปดบัดนี้สองตัวเด้อบัดนี้แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
แปดหก
แปดหก
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดสี่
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 อืม พอให้ห้าสิสังเกตเบิ่งว่า เลขที่มันติดหกเราจะต้องเอาตามที่เคยเว้ากันไว้บ่ว่าไทยก็ตามอีหยังก็ตามกันติดหกแม่นบ่อ่า
เป็นเก้า แม่นบ่ปู
กันแม่นกันแปดเก้าตัวหนึ่ง
เป็นแปดเก้า
นั่น แม่น
ตัวกัน
อืม
กัน
กันแปดเก้า
แปดเก้า
กันแปดเก้า
แล้วบัดนี้บัดนี้ตัวอีกตัวหนึ่งมันติดหกมันบ่สามตัวมันบ่
ค่ะ
หามันมาเจ็ดแปดเก้าไปบอกถือเอา
อืม
เจ็ดแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดจังซี้นะ
ค่ะ เนี่ย เจ็ดหกแปดนี่แปดก็เลยสิเป็น โอ้หกก็เลยสิเป็นเก้า
อืม
มันเลยสิเป็น
เจ็ดเก้าแปด
อืมเจ็ดเก้าแปด
สามตัวเพิ่มอีกบ่ปู
เพิ่มไม่ไว้ห่อนๆนี่แหละ
เพิ่มเดี๋ยวนี้แหละที่คิดได้เดี๋ยวนี้เพิ่มเดี๋ยวนี้เห็นบ่ปู
เพิ่มเลย
มันไอเดียมันผุดเกิดเด้ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเลยลืมเด้คำบ่เว้าเดี๋ยวนี้
คันมีเก้ามีหกมันก็มีเก้าโลด
ครับ
อ่าก่อนอื่นก็
เจ็ด เก้าแปด
ก็ได้แม่นเพิ่มอีกหางหนึ่งเพิ่มหน้าเพิ่มหลังเพิ่มบ่อยู่บ่เซาจักหน่อยก็เต็มกระดาษก็จะฟ้าวว่า
<laughs>
ปัญหามันมาอีหลีล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เออ
อืม
งวดวังหันเฮงย้านมันมาหาหกก็สิหยังตัว
ปูก็มีตัวเน้นให้อยู่ดอกน้องปู
อืมนะหวังว่าคงจะซื้อได้นะนะเลขติดแปดงวดที่มานี่ว่า
อู้ข้าน้อยก็ว่าสิซื้อน้ำปูอยู่ได้มื้ออื่น
งวด
หาคู่เน้นปูบาทนี่
เน้นหกอ่าเน้นเจ็ดหกแปด
สามตัวเจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
เน้นแปดหกแปดเจ็ด
แปดหกแปดเจ็ด
นั่นล่ะ ตัวเน้น
เท่านี้มันบ่ปู
แมนทั้งเบิดจะคู่นี่สองตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยหกนี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับตัวกัน
หลายก็เก้าคู่หนึ่งคู่เดียวหนึ่งดอกปูแต่ว่ามันมาหลายอยู่ในสามตัวพี่
แมน หลายกว่าเก่าคู่หนึ่ง อืม
ซื้อ
สามตัวสี่คู่
หลายก็อด
ๆแ
สี่คู่สี่หาง
หลายก็อด หลายก็อดเอาเฮาอยากได้ แต่ว่าบ่เกินนี้ดอกบ่เกินนี้ก็สิ
ครับ
ค่ะ
พยายามพยายามลดลงตั้งแต่ก่อนเปิดปฐมมาเลือกสามตัวหางเดียวตัดเลนนั่นล่ะ
มันเป็นแต่ละวันแม่นบ่ปู่
มันมันเป็นแต่ละงวดความมั่นใจเว้าตามความเป็นจริงนี่คันเลขมันเข้าสมมุติว่างวดที่ผ่านมามันเข้ามันก็สิบ่หลายปานนี้วิตกแหม
โอ้ครับ
อืม
อ่าวิตกกังวลย้านเลขมันหลุดคันเฮาบ่กันหกเป็นเก้าไว้กันห้ามันมาเก้าก็คิดหน้าคิดหลังอะนะ
ค่ะ
ครับ
เออ เพราะว่าการลงทุนนี่มัน มันก็เฮาก็ประมาทบ่ได้นะอันสูตรเนี่ย ทุกสูตรน่ะไทยลาวก็ตามไผก็ตามเส้นใดก็ตาม มันก็เป็นวิธีการเดาอย่างหนึ่ง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเดาเดาแบบ เดาแบบมีเขาเรียกว่า เดาแบบมีแผนที่แหม
ครับ
เออบ่แม่น
เดาแบบมีหลักการ
บ่แม่นเดาซุ่มนะบ่แม่นเดาซุ่ม
ค่ะ
อืมบ่แม่นคิดเอาแล้วก็ว่าโลดเด้ มันก็มีแบบแผนของมันอยู่นะมีผังในการนี่อยู่เนาะการเดินอยู่เนาะ
ครับ
เห็นไหมบัดนี้อันเลขสามตัวมาตัวที่ว่า ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นนะคงจะงวดนี้คงจะคงจะขอ
ของด
อ่าใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์ส่วนตัว
ครับผม
งดไว้ก่อนงวดนี้
อืม
ไปรู้เขารู้แล้วก่อน
ครับผม
หมายถึง หมายถึงเสี้ยนกับเสี้ยนนะเสี้ยนกับเสี้ยนนะ
ครับ
เพราะว่ากับบ่หน่อยอยู่เด้งวดว่างหันนั่นน่ะโตก็สำคัญตัวเจ้าของผิดคือใดดอก อันนี้ก็คันมันเป็นจังซั่นก็สิก็บ่ได้ถกเถียงหยังดอกสิแม่นแต่เจ้าของที่มีแต่เจ้าของมันคือได้กินเขาวผู้เดียวผู้อื่นกินหญ้ามันก็สิว่าเนาะ
ครับ ครับ
อันสามตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ออกย่ำใดปุ๊บเบิ่งเสี้ยนเลขต่างๆ มาเลขเสี้ยนต่างๆ มาบาดนี้ตัวประกบคู่มาครบหมดเลยเออ
ครับ
แบบนี้แบบนี้นี่คือค่ายเลยเนาะป่านนี้เนาะนี่มันมันนี่เนาะมันว่าอีมีแต่เจ้าของหมอคือได้ไปคำนวณได้ก็ได้ว่าเนาะอืมนั่นน่ะมันมาอยู่ได้งวดว่าหันก็ได้
ครับ
อืมห้าเก้าสี่สี่ห้าเก้ามันบ่มันมาหยังมันมาสี่เห็นบ่
มาสี่
เอองวดนี้ขออุบไว้ก่อน
<laughs> เอา
เออ ยังเชิงยังเชิงยังเชิงไปก่อน แต่ว่ามั่นใจเด้ มั่นใจได้ว่างวดนี้มีตัวถืออยู่
ครับ
แต่วงนี่ก็นี่ละตัวมั่นใจตัววงนี่ละมั่นใจเกินล้านเกินบ่มีสิให้มั่นใจก็คือเลขแปด
ครับผม
อืม เลขแปดมันเป็นเลขนำโชคเด้งวดที่มาเนี่ย
อ่ะ สำหรับแนวทางตำเล่าปู่ซุ่มเงียบ วันที่ 9 มิถุนายน 68 วิ่งลูดไปที่ 8 เนาะปู
แปดตัวเดียว
แม่น
สี่ตัวมาพิเศษในจักหน้อยมือนี่นะครับ 9 8 6 1 แม่นบ่ละปู
แม่นถูกต้องอยู่
สามตัวมี 8 8 2 7 6 8 7 9 8
แม่น
ครับสองตัวแปดหนึ่งแปดสองแปดหกแปดเจ็ดแปดสี่แปดเก้า
แปดเก้าตัวกัน
ตัวกัน
แม่นตัวกันเป็นตัวกัน
เด่นเน้นหนักไปที่สองตัวแปดหกแปดเจ็ดสามตัวเจ็ดหกแปดมันว่าปู
แม่น
เจ็ดหกแปดตัวพิเศษ
คันงวดว่างคันงวดว่างหันคันเลขมันบ่หลุดไปมันก็บัดว่านั่นล่ะงวด สมมุติว่าคันงวดว่าหันเลขบ่หลุดงวดนี้สิปล่อยแค่6 7 8นึงเด้
ครับ
มันหลุดมันก็กระทบแหน่จักหน่อย
ครับผม
กับเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของเจ้าของไว้นี่ล่ะ
ครับผม
ก็เลยเป็นเกิดกันขวากันซ้ายไปเนี่ยหกเป็นเก้าเนี่ยมันก็ติดหกมันก็มีตัวเดียวมันบ่หรองวดนี้ก็ได้
ครับ
แต่ว่าปูบ่เอาแปดแปดเนาะปูเนาะ
อืมจัง
อืม
บ่
บ่เป่าบ่เบิ่นบ่
ไผ ไผสิคิดว่าแปดแปดมาได้บ่มีแปดสองคือบ่เอาแปดแปด
อื
อืม
มจ้ะ
ก็น่าก็น่าคิดน่าคิด
ให้ FC เพิ่นตัดเอา
ทุกคนมี แม่นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดพลิกแพลงไปได้ได้ได้เบิดอืม ที่แน่ๆก็คือไทยนี่รักสงบ แต่รบบ่ขาดนะนะ
ครับผม
แฮชแท็กเนี่ยติดแฮชแท็กเนี่ย
นะ หาปูท้ายคลิปแล้วปูบาทนี่หัวพ่ออนุญาตโยมนะครับผม
เออ อ่านำไปนำไปรุ่นไปเสี่ยงลองเบิงอืมเอาพอบ่บ่บ่เบาอืมพอบ่เหงาให้ชีวิตมันมีชีวาเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็ระมัดระวัง อ่า การลงทุนมันบ่ว่าเพิ่นว่าโตดอกทางอาตมาคือกันก็บ่ฮู้ล่วงหน้าดอกบ่มีญาณวิเศษปานนั้น
ครับ
เฮ็ดตามสูตรซื่อๆเนาะก็เป้าหมายเป้าหมายก็คือ
ครับผม
ก็อยากให้ทุกคนนี่อ่าประสบผลสำเร็จและสอบผ่านไปนำกันนี่ล่ะอืมแล้วก็ให้ฮักกันไว้เหนียวแน่น คือเกี่ยวเสือกนี่ล่ะอย่าจะให้ไกลห่างจากเครือเด้ออืม ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็อย่าประมาทในการลงทุน มักตัวใดก็จัดขัดกับพันนะนำมาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการเดินทาง
ครับผม
ลงทุน ในคืนวันจันทร์ขอให้ทุกคนโชคดีเจริญพร
กราบนมัสการปู่